การดำเนินการในเชิงรุกที่ว่าช่วยในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ชุมชนทั่วประเทศ
เรื่องของงานมหกรรม ของกรมวิทยาศาสตร์
ครับผม
นะครับกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ เราก็ค้นหา อย่างผลิตภัณฑ์อย่างเช่นอาหารเนี่ย ที่บริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นะบริโภคได้ มากขึ้นอย่างคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตโดยปกติเป็นข้าวธรรมดาเนี่ยมีค่าน้ำตาลสูง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาก็ไปหาว่าข้าวอะไรที่มันให้ค่า จี ไอ หรือน้ำตาลต่ำหรือว่าน้ำตาลที่มันทำให้เกิดไขมันนะเกิดไขมันธรรมดาน้ำตาลเข้าไปมันเป็นพลังงานอยู่แล้วแต่ว่า ถ้ามันมากเกินมันกลายเป็นไขมันเป็นเป็นโรคอ้วนโรคอ้วนเนี่ยมันเป็นอันตรายเขาก็จะเตรียมหาอย่างหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยมามาทดแทนนะเป็นเรื่อง งาน วิทยาศาสตร์เชิงรุกที่เอา ประโยชน์จาก พืชเกษตรทั้งหลายเนี่ยมาให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนลด โรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก เอ็น ซี ดี เนี่ยมันเกิดจากการบริโภค อาหารเช่นคาร์โบไฮเดรตที่แล้วมันเกิดไปเป็นน้ำตาลทำให้ร่างกายเนี่ยมันเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับในหลอดเลือด มันอักเสบเมื่ออักเสบแล้วเนี่ยแคลเซียมมาเกาะเนี่ยหลอดเลือดมันตีบตันปัญหาต่างๆมันเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยหาอะไรที่มาทดแทน แล้วทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยยากขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเรา มาในเชิงรุกมหกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนตรงนี้ชุมชนก็คือพวก เอส เอ็ม อี ที่ นำผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาขายและผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราคัดเลือกดีๆออกมาแล้วเนี่ย ราคาของเนี่ย หรือสินค้าชุมชนเนี่ยมันจะสูงแพงมีประโยชน์คือมันมันเป็นเป็นไปในตัวไงกรมวิทยาศาสตร์เขาก็ดูเรื่องวัสดุ หรืออาหาร อย่างไรที่บริโภคเข้าไปแล้ว เกิดประโยชน์ มีโทษน้อยลงจากเดิมอย่างข้าวเนี่ยบางคนคิดว่าข้าวนี่มีแต่ประโยชน์จริงๆข้าวบริโภคมากเนี่ยมันเป็นอันตรายเป็นน้ำตาล กรมวิทยาศาสตร์เขาก็หาข้าวที่มีค่าน้ำตาลต่ำอ่าอย่างข้าวกขสี่สามค่า จี ไอ ค่า ข้าว ดอกข่านะข้าวไร่ดอกข่าหรือข้าวของจังหวัดชุมพรของท่านเหลืองปะทิว ไอ้ข้าวตัวนี้น่ะให้ค่า จี ไอ แค่ครึ่งหนึ่งของของข้าวเหนียวอย่างเงี้ยข้าวขาว มันเป็นเป็นเรื่องที่ อีกระดับหนึ่งของความรู้ปกติของพี่น้องประชาชนนะครับถ้าให้เกิดความรู้แล้วเนี่ย แล้วประโยชน์ก็คือ หิวทานได้มากขึ้นนะแต่ การทำลาย อวัยวะภายในร่างกายเช่นหลอดเลือดเนี่ยมันถูกทำลายน้อยลง แต่ง่ายๆ
ก็ นับเป็นกิจกรรมดีๆของกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ใช่ก็มันเป็นสองเนี่ยที่ท่านอธิบดีได้จัดการขึ้นเนี่ยแล้วมันเป็นการทำให้คนตระหนักรู้นะตื่นตื่นกับความรู้ที่ ที่เป็นประโยชน์แล้วมันถูกซ่อนซ่อนไว้และทำให้เกิดประโยชน์ทาง ธุรกิจการค้าหรือเป็นอุตสาหกรรมอย่างเรื่องการสกัด ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์การสกัดสารสำคัญ ที่เป็นยาในกระท่อมนี่นะอันนี้ก็ผมไปเห็นมาแล้วว่า
ครับ
เป็นองค์ความรู้ที่ที่สามารถถ่ายทอดให้ให้กับ ภาคประชาชนได้นะได้โดย โดย สดุ ในการสกัดสารหรือหรือ สมุนไพรไทยเนี่ยถ้าสกัดสารสำคัญออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้พวกเอทิลเมทิลแอลกอฮอล์พวกนี้สกัด แต่ว่าของ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยได้มองอีกมุมหนึ่งที่ไม่ต้องใช้สารที่มันมีราคาแพงตรงนี้อาจจะใช้เป็นน้ำเปล่ามาสกัดโดยกรรมวิธีของของกระทรวงวิทยาศาสตร์ที่ได้ค้นพบในการดำเนินการตรงนี้เนี่ย แล้วก็ได้ เปิด ให้เห็นถึง ความบริสุทธิ์ ในสารต่างๆและที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงตรงนี้ครับ
อ่าแล้วท่านอยากจะเชิญชวนประชาชนหรือว่าทางธุรกิจชุมชนเข้าร่วม
ก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็สามารถตรวจ คุณสมบัติหรือรับรองผล งานต่างๆของ เอส เอ็ม อี นะครับที่ต้องการที่จะตรวจสอบคุณภาพในสารสำคัญ
ครับท่าน
ในในวัสดุหรือใน ผลิตภัณฑ์ของท่านที่ทำ มาแล้วเนี่ยมันเป็นหน่วยงานที่ตรงไปตรงมานะครับและจะได้ประโยชน์กับ ทุกฝ่ายทั้งผู้บริโภคทั้งผู้ประกอบการหรือการ ดำเนินการในทาง บิสเนสต่างๆนั้นได้
และสุดท้ายนี้ทางท่านรัฐมนตรีอยากจะขอบคุณทางภาครัฐเอกชนหน่วยงานไหนบ้างไหมครับ
ก็ภาครัฐและเอกชนเนี่ยที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดงานตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเสียสละในส่วนหนึ่งนะครับต้องการจัดงานก็เสียเงินเสียทองนะครับมาลงทุนลงทองกันแต่ว่ามันเป็นประโยชน์ที่จะได้รับเป็นการยกระดับของมาตรฐานอุตสาหกรรมสินค้าและก็องค์ความรู้ต่างๆขึ้นมาเพื่อให้ ประเทศ ผู้ค้าหรือคนในประเทศด้วยกันเนี่ยได้รับรู้ถึงความปลอดภัยของ อาหารการกินแล้วก็เป็นการแข่งขันในการที่จะสามารถส่งออกเป็น ประเทศ เพื่อนบ้านได้
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันยังไงจะดำเนินเกมรุกต่อไปในการที่จะดูแลสุขภาพ
ง่ายๆ ก็ เป็นความก้าวหน้าที่ต้องทำไปเรื่อยๆครับเป็นไปเรื่อยเพราะว่าเราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เพราะวันนี้เนี่ย
ประชาชนในประเทศ ครับท่าน
นวัตกรรมต่างๆพวกดิจิตอล มีความ พัฒนาไปรวดเร็วนะครับถ้าเราช้า
เป็นการเปิด
แต่ว่าเราเดินอยู่แนวหน้าอยู่เสมอก็ก็เป็นสิ่งที่โชคดีของคนไทยนะครับ
อย่างนี้เหมือนกับกระทรวงสาธารณสุขเรานี่ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้แน่นอนคนไทยไม่มีแพ้